เอาละครับ สวัสดีครับ LazyCut ครับ ก็หลังจากอีเวนต์ผ่านมาได้สักระยะเวลาหนึ่งใช่ไหม Winter Extreme นะครับ ตอนนี้นะ ตอนนี้น่าจะได้กันละ หลายคนน่าจะถึงดาวที่แปด น่าจะเสร็จดาวที่แปดกันละ ก็ของรางวัลจะเริ่มทยอยได้กันนะครับ ก็เวลาวันที่ได้ดาวที่แปดนะ ถ้าคุณอยากได้เอาไปขายใช่ไหม คุณต้องเล่นให้ครบดาวที่สิบนะ เข้าใจกันนะ เข้าใจตรงกันนะ ดาวที่สิบนะครับ ดูนะ เห็นป่ะ เห็นไหม ดาวที่สิบ จะได้เป็นตัวนี้ อ่า สีม่วงแบบนี้ พอคุณได้มาปุ๊บใช่ไหม วิธีคุณจะขายของใช่ไหม คุณพอคุณได้ไอ้คูปองม่วงแล้วใช่ไหม คุณกดที่ตัวพาตัวพาหนะเรานะ แล้วคุณเห็นว่า modify ไหมอ่า modify เนี่ย อ่ะ คุณกดไปปุ๊บนะมันจะถามหาอัปเกรดตั๋ว พอคุณถ้าคุณมีตั๋วนะ คุณกดอัปเกรดปุ๊บ มันจะติด cooldown ประมาณ สิบสี่ วันหรือ เจ็ด วันเนี่ยแหละครับ เพื่อที่จะเอาขึ้นตลาดอีกทีนึง อย่ากด consume นะ กดซูม กด consume เมื่อไหร่คือการกดใช้นะครับ ระวังดีๆ กดดีๆล่ะ เอาละวิธีการขายก็จบไปแล้วครับ มาดู มาดูกันว่า สเปคแต่ละคันเป็นยังไงกันบ้างเนี่ยทำความรู้จักกับอีเวนต์เนี่ย ผมไม่ได้ทำเรือนะ ผมไม่มีเรือนะ ก็นั่นแหละ มาดูกันรถถังกับเครื่องบินนะครับ รถถังนะครับ ก็จะเป็นเอ่อวิลคาสนะครับ เป็นรถถังเบา เป็นเอ่อ เอ พี ซี ไอ เอฟ วี หรือไง เอ เอ วี ป่ะ ผมจำ type ของคันนี้ไม่ได้ แต่เอาเป็นว่ามันประกอบด้วยปืน สามสิบ มอมอ ครับ Bushmaster สอง Mark ยี่สิบสี่ อ่า เป็นสายวิจัย อ่า เป็นรถของเยอรมันนะครับ เป็นรถอยู่ใน อ่า line up เยอรมันนะ rate สิบจุดสาม เกราะก็ไม่ต้องพูดถึง ไม่มีแน่นอน เพราะว่าเป็น ไอ เอฟ วี เนาะ เห็นไหม ไม่มีเกราะเลย เออ ประมาณนี้ แล้วก็อาวุธนะครับ อาวุธก็จะมี อ่า มีลูกเข็ม อ่า ลูกเริ่มต้นเป็น เอ พี ดี เอส นะครับ เจาะสูงสุดที่ แปดสิบ นะ ก็ ก็ใช้ได้นะ ยิงข้าง ยิงหน้า อ่า ไอ้นี่เข้าอยู่นะ สอง เอ็น สามแปด เข้าอยู่ แล้วก็มี thermal ด้วย ให้เราน่าจะเป็น thermal จะชัดครับ เพราะว่าเป็นรถยุคใหม่ ไป test ได้ก็เลยดีกว่า มี Spike แอล อาร์ สอง ด้วย เป็นหัว tandem เจาะ เจ็ดร้อยหน่อย โอเคมา test ได้กัน อ่า สำหรับวิวคาสคันนี้นะครับ อ่า มันมีดีตรง Spike ใช่ไหม Spike คืออะไร Spike คือ missile ที่เล็งล็อกยิงแล้วลืมครับ คุณไม่ต้องลากเป้าค้างเอาไว้ คุณปล่อยให้ missile วิ่งไปตามจุดที่มันล็อกเอาไว้ล่าสุดนะครับ ถ้ามันล็อกติดอะนะ เป็น เป็นล็อก เป็นหัว seeker แบบ ไอ อาร์ ครับผม กลางคืนก็ล็อกติดอะไรประมาณนี้ ดูนะ คุณกดล็อกใช่ไหม กด control ก็ได้ กด alternate X ก็ได้ เอาที่สะดวก ปุ๊บ แล้วกด control อีกทีนึงเพื่อยิง เห็นนะ อ่า อันนี้มันใกล้ไป มันโค้ง เพราะมันจะยิงขึ้นฟ้าก่อน เห็นนะ อ่า มาดูกันว่าวิ่งความเร็วสูงสุดเท่าไหร่นะครับ มาดูกัน นี่ขนาดสต็อกนะ นี่สต็อกนะ โอ้ย เครื่องบินน่ารำคาญจัง เครื่องบินน่ารำคาญจังวะ อ่ะ โอ้ rate of fire ก็ไม่แย่นะ เพิ่มเพิ่มความแม่นยำของมันเลย มี tracking มาโอ้มี tracking ครับ สุดยอด โอ้โหนี่มันพูม่า <laughs> พูม่าที่วิ่งเร็วกว่าชัดๆเลย อ่ะ มาดูกันว่า Spike เรานะครับ เจาะเจ็ดร้อยนะครับ กับเป้าหมายที่อยู่ไกลประมาณกิโลหนึ่งมั้งจะไม่ผิดตรงนู้นอ่ะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยอ่ะ คุณล็อกไป เห็นปะ โอ้ thermal ชัดแจ๋วเลยว่ะ อ่ะ คุณล็อกกดยิง แล้วก็รอครับ ชนเป้าเมื่อไหร่ก็คือ damage อ่า ประมาณนี้ แล้วก็ถ้าถามว่าคุณจะปลดล็อกเป้ายังไง ถ้าคุณล็อกแล้วคุณไม่ยิงใช่ไหม อ่า คุณกดล็อกไปนึงนะ อ่ะ กดล็อก อ่ะ มันปื๊ดแล้วใช่ไหม มันจะไม่ยิงใช่ไหม คุณกด alternate X ครับ ปลดล็อกมันได้ เห็นปะ alternate X นะ เอาไว้กดปลดล็อกกับล็อก แล้วคุณก็กด control ยิง ตามนี้ แล้วเครื่องบินยิงได้ไหม ปกติแล้วไอ้พวกนี้ยิงเครื่องบินได้นะ อ่า ล็อกได้ครับ ยิง ทันปะวะ วิ่งแค่ร้อยกว่า speed เท่าไหร่นะ speed ร้อยแปดสิบ ไม่ทันครับ ไม่ทัน แต่ถ้ายิงฮอน่าจะถึงอยู่ เรามี tracking สอนวิธีใช้ tracking ไปแล้วนะครับ ของดีเลย เอาล่ะกระสุน เอ พี ดี เอส ก็เน้นยิงจุดอ่อนนะครับ อย่าไปยิงมุมเกาะเฉียงนะ มันจะฉลับกระสุนนะ พยายามยิงจุดอ่อนเขา ไม่รู้จะยิงอะไรยิงปืนเขาครับ ปืนเขาก็เลย ปืน โอ้โห ไม่มี ready state ด้วย ก็ยิงเรื่อยๆจนกว่ากระสุนจะหมด ในขณะที่ สอง เอ ส สามแปด ยิงได้แค่ ยี่สิบ นัดแล้ว reload ครับ ใช้ได้เลยใช้ได้ วิ่งเร็วด้วย โอเค ไป ไปดูเครื่องบินกันต่อ โอเคครับ มาถึงของรางวัลชิ้นที่สองนะครับ ที่เป็นของรางวัลใหญ่ของ Event Winter Extreme สองพันยี่สิบสาม นะครับ ก็เป็น Mirage C เอส สี่ นะครับ เอส สี่ นี่จะเป็นสเปคเทียบเท่ากับตัว เอส ห้า ในสายวิจัยของฝรั่งเศสเลยนะ เครื่องบินลำนี้เป็น fighter ของฝรั่งเศสนะครับ อาวุธก็ธรรมดาครับ ไม่มีอะไรโดดเด่นมาก แต่ว่ามันดีตรงที่ว่ามันมี Magic สอง เห็นไหม Magic สอง ตัวเนี้ย ดูดิเห็นไหม Magic สอง จะเป็น all aspect ครับ ก็คือ missile ยิงได้ทั้งหน้าแล้วก็ข้างหลังนะครับ เป็น ไอ อาร์ นะ ตามความร้อนหิว flare ไม่หิว flare ด้วย อู้ ของดี Magic สอง ตัวนี้ เลี้ยวเท่าไหร่ เลี้ยว สามสิบห้า จี อืม สเปคพอๆกับ เอ็ม ไนน์ แอล เลยฮะ ก็ใช้ได้ครับ แล้วก็มี missile เรดาร์ระยะใกล้ใช่ไหมเออ ห้าสามศูนย์ ดี ก็พยายามยิงตัวที่บินสูงนะครับ บินสูงกว่าเราจะดีมาก เพราะว่ามันต้องการพื้นที่ในการวิ่ง พื้นที่ในการเลี้ยว มาดูกัน ตามสไตล์ของ Mirage นะครับ Mirage ที่จะ เครื่องจะแรงนะ เครื่องจะแรง อันนี้คืออะไร Magic หนึ่ง Magic หนึ่งเป็น ไอ อาร์ ธรรมดาครับ ไปไปดูกัน เครื่องบินฝรั่งเศสนี่ผมหาอ่า ไอ ดี ที่เขา ไอ ดี ที่เพื่อนผมมีไม่ได้เลย เขาไม่ค่อยเล่นกันเครื่องฝรั่งเศส ก็เลยไม่ไม่สามารถ อ่าเอาตัว top มามาเทียบได้นะ แต่ถามว่า Mirage ตัวนี้เป็น fighter เนี่ยดีไหมดี เพราะว่าปกติแล้วอ่ะก่อนหน้านี้เครื่องอีเวนต์นะครับ หลายๆเครื่องนะครับ เป็นเครื่อง CAS หมดเลย เครื่อง ซี เอส หมดเลย ไม่รู้ว่าเอามาทำไมนะครับ ก็ เรดาร์นะครับ มี เอส อาร์ ซี พี ดี เอช ดี เอ็น มี ที ดับเบิลยู เอส เอช ดี เอ็น ด้วย โอ้ มี พี ดี วี ด้วย โอเค ใช้ได้นี่ ใช้ได้ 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 มีอันนี้ไหม ไม่มีหมวก โอเค เครื่องแรงอยู่นะครับ ใช้ได้สำหรับมิลานนะ โดนไหมโดนอยู่แล้วบินช้านะ โดนแหละ ตามนั้นสำหรับมิลานนะครับ อ่า อาจจะดูธรรมดานะ แต่ว่า missile Magic สองอ่ะ ไว้ใจได้เชื่อผม เออ rate เท่าไหร่เนี่ย ผมจำ rate ไม่ได้ไปดูแป๊บ สิบเอ็ดจุดสามป่ะ ถ้า สิบเอ็ดจุดสาม นี่คือดี ดีกว่าไอ้นี่เลยนะ โอ้ สิบเอ็ดจุดเจ็ด โอเค ไม่แย่ ไม่แย่ พอๆกับ ใน rate นี้ก็จะไปเจอ อ่า rate นี้ก็จะไปเจอ สิบเอ็ดจุดเจ็ด ใช่ไหม สิบเอ็ดจุดเจ็ด ก็จะไปเจอ เอฟ สิบสี่ ป่ะ เอฟ สิบสี่ เนาะ กับ เอฟ สิบหก บ่อยหน่อย แต่ว่าไม่ต้องห่วงครับ คุณสู้ได้อยู่แล้ว มิลอาดก็คือมิลอาด เนี่ย คุณดูนะ มิลอาดตัวนั้นอะกับตัว นี่มันจะเท่าเทียบเท่านี้เลย เห็นป่ะ เห็นป่ะครับ อาวุธเหมือนกันเลย จำไว้ว่าเมจิกสองของดีครับ วิจัยไปใช้ซะ เอาล่ะ ก็สำหรับวันนี้ไปแล้วครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ถ้าถูกใจ แล้วก็ช่วยกันให้ อ่า เขาเรียกว่าไง คอมเมนต์เยอะๆ ผมจะได้มาอ่าน เออ แล้วก็ถ้าสงสัยอะไรเพิ่มเติมนะครับ คอมเมนต์ไว้ ผมจะมาตอบนะฮะ เจอกัน